สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาต่อปลั๊กพ่วงแบบสายโลนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเพราะบางคนอ่ะทำไม่เป็นนะครับ ถ้าทำไม่เป็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการต่อยากเลยนะครับ ปลั๊กพ่วงสายโลพวกนี้จะมีทั้งสำเร็จรูปนะครับหรือแม้แต่พวกเป็นตัวโลเปล่า แล้วซื้อสายไฟมาใส่ แต่ของผมที่ซื้อสายไฟมาใส่เองเพราะผมไม่มั่นใจพวกสายไฟที่เขาแถมมาให้นะครับ หรือเป็นม้วนมาอย่างนี้ เราจะเลือกยี่ห้อที่เราต้องการ ผมก็เลยซื้อเฉพาะไอ้พวกโลมานะครับ ตัวโลมา แล้วสายไฟเราก็ซื้อแยกมาต่างหากนะครับ เพราะผมว่าหลาย ๆ ท่านก็จะคิดเหมือนผมเนี่ยแหละว่าสายไฟบางทีเราอาจจะได้ยี่ห้อที่ไม่ตรงที่เราต้องการนะครับเพราะเขาก็จะลงอยู่เวลาขายพวกนี้ตามแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเขาจะลงอยู่ว่าสายใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะใช้ยี่ห้อพวกเน้นแบบถูกๆ เพื่อให้สายโลดูไม่แพงมากไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยซื้อสายโลตัวเปล่านะครับ ตัวโลเปล่ากับสายไฟมาแล้วก็ปลั๊ก วันนี้เลยจะมาต่อให้ดูนะครับ ว่าวิธีการต่อนะครับไม่ยุ่งยากนะ เพราะบางคนต่อไม่เป็นนะต่อไม่เป็นก็ถือว่ายากนะครับสำหรับท่านที่ต่อไม่เป็นนะมามาแกะดูกัน อันนี้ผมก็สั่งมาจากพวกแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ก็จะมาหน้าตาประมาณนี้ นี่นะครับ มาแกะดูกัน แล้วเขาก็แถมตัวจุกนะครับ ตัวมือหมุน ตัวจุกเป็นนี้แล้วก็สปริงไว้คล้องไอ้พวกปลั๊กนะครับ แต่ปลั๊กไม่มีแถมนะครับปลั๊กเราต้องซื้อต่างหาก แล้วก็สายไฟผมซื้อใช้พวกมียี่ห้อดีขึ้นมานิดนึง มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เราก็เอาออกเอาออกจากฐานมันก่อน ขานี่นะครับ โอเคก็ดูมั่นคงแข็งแรงอยู่ ดูก็จะประมาณนี้ ครับไอ้น็อตนี้น็อตยึดไอ้พวกตัวปลั๊กนะครับ ตัวนี้ยึดปลั๊ก เราต้องมาหมุนให้แน่นอีกทีนะ ไอ้ตัวยึดโลเนี่ยครับมีอยู่สามตัว รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบมีสวิตช์นะครับมีฟิว โอเคเราก็เก็บน็อตให้ดีระวังหายนะครับ โลก็หน้าตามเราก็ขันน็อตอัดให้แน่นนะครับ พอตามขอบถ้าเราจะหยอดหยอดกาวเพิ่มก็ได้นะครับ เพื่อให้มันแน่นฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนี้แบบแน่นไปเลย นี่ดูหน้าตานะครับว่าเราต่อมาแล้ว นี่อันนี้เขาต่อสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ที่เขาบอกนะครับ ที่เขาบอกว่าต่อเขาก็จะต่อปลั๊กแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ เขาก็จะให้เราต่อ นี่นะที่เขาที่เขาเขียนมานะครับในวงจรที่เขาเขียนมาที่ร้านเขียนมาประมาณนี้ เพื่อตัดต่อ แบบของเขา ได้ไหมก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ก็ต่ออย่างนี้ประมาณนี้ จำเข้าฟิวเส้นหนึ่งแล้วก็จำเข้าสวิตช์เส้นหนึ่งประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะดัดแปลงนิดนึง โดยการย้าย ย้ายสายนะครับ มาผ่านไอ้ฟิวเลย เพื่อ นี่จำตรงนี้ เพื่อให้มันตัดต่อที่สวิตช์เลยนะครับ ถ้าเราปิดสวิตช์คือไม่มีไฟมาเลย เผื่อเราฟิวเราไปทำอะไรมือโดนหรืออะไรเงี้ยมันได้ไม่มีการช็อตใช่ไหมครับไม่มีโอกาสช็อต ผมจะย้ายสายเส้นนี้นะครับ ทีนี้พอคู่เนี้ย มันพ่วงกันอยู่ มันคู่นี้จำกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าปิดเปิดอ่าเดี๋ยวผมเอามิเตอร์มาเช็คให้ดูดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายนะครับ อ่ามาดูกันนะครับมิเตอร์นี่แตะ แตะแล้วจะมีเสียงร้องนะครับ อันนี้คือมันนั่งกันอยู่นะครับ อ่าเปิดสวิตช์อยู่ แตะ มิเตอร์ผมก็พริบนิดนึง อ่าเดี๋ยวมาปิดสวิตช์นะครับนี่ปิดสวิตช์นี่มันเปิดสวิตช์อยู่ นี่ปิดสวิตช์นะครับ ไม่ลองนะ ไม่ลองนะครับ มันข้ามกันอยู่แค่นี้นะครับ คู่นี้กับคู่นี้อ่าเอาเรามาเปิดเดี๋ยวผมจะวัดข้ามคู่ให้ดูอ่าคู่มันเทียถูกคู่นะครับถูกคู่มันจะลองงี้ สมมติถ้าเราข้ามคู่เห็นไหมมันไม่ลอง ข้ามคู่มันไม่ลองนี่ข้ามคู่ ไม่ลองต้องถูกคู่มันนะครับ ก็อย่างที่บอกเผื่อเราสลับเส้นนะครับ ถ้ามันมีสามเส้นนะมันมีกาวด้วยปลั๊กไฟมันจะบังคับใช่ไหมครับยังไงก็ต้องเข้าถูกรูยังไงก็เข้าอ่าแต่ถ้ามันมีแค่สองเส้นอ่ะ หัวปลั๊กมันมีสองสองขั้วเราก็มีโอกาสสลับได้ ผมก็เลยจะมีการจ้ำออกผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับเพื่อให้ ไฟผ่านสวิตช์อย่างเดียวเลยตัดต่อที่สวิตช์เลยครับถ้าปิดสวิตช์ก็คือจบเลยไม่มีไฟมานะครับ มามาดูกันนะครับ อ่าเราจะมาย้ายสายนะครับผมจะเอาสายนี้ออกมานะเพื่อให้มันมาจ้ำผ่านฟิวส์เลยนะครับ ต่ออย่างนี้ยังไงก็ต้องใช้บัตรกีนะครับเอาสายถ้าเราไม่มีบัตรกีจะมาสายม้วนมันก็ไม่ปลอดภัยนะครับถ้าเอาดีมันต้องมีบัตรกีนะเราก็บัตรกีก่อนเอาสายนี้ออกมาก่อนนะครับ เอาออกมา เราจะย้าย ผมจะย้ายมาอยู่ที่ฟิวส์นะครับ ย้ายมาอยู่ที่ฟิวส์เลย จับแป๊บหนึ่ง โอเคเนี่ยแย่ลงรูไปเลยนะครับ ผ่านฟิวนะเนี่ยผ่านฟิวมา แล้วก็ทำการเชื่อมนิดนึงเชื่อมนะครับ โอเคเราเชื่อมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาตรงนี้นะครับ จะทำแบบเดิมแบบร้านเขาก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมผมจะดัดแปลงนิดนึง เพื่อให้ตัดต่อที่สวิตช์นะเพราะเราสายสองเส้นเราไม่รู้เลยว่าเราไปเสียบถูกไหมนะครับต้นทางมันถูกไหมหัวปลั๊กเรามีสองเส้นอะไรประมาณนี้ ตัดเสร็จผมเชื่อมบัตรไอ้นี่นะครับเชื่อมตะกั่วเข้าไปมันจะได้แหลมๆไม่แตกปลายครับ อันนี้เป็นพวกสายอ่อนนะ ผ่านรูแล้ว นะผมก็จะ บัดกรีลงซ้ำนะครับจะได้แน่นๆ แล้วก็ผ่านรู ถ้ายาวไปก็ตัดนิดนึง นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อปลั๊กสายโลของเรา คราวนี้เราก็ปิดเปิด ถ้าเราปิดสวิตช์ปุ๊บก็ไฟตัดหายแน่นอนนะครับ ถ้ามีสามสายก็ต่ออย่างเขาได้เพราะยังไงปลั๊กมันบังคับ หรือถ้าต่อสามสายจะมาต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วสายกาวก็มาลงนี่ โอเคมาตอนนี้เราก็มาใส่โลกัน นะครับเราก็ใส่โล ผมก็จะนี่ประมาณนี้ ช่วยในการดึงนะครับช่วยในดึง แล้วก็ดูรูอย่างนั้นมันมีรูน็อตสามรู แล้วก็ลงให้ตรง เนี่ยแล้วก็เจอรูน็อตนะครับถ้าเจอรูน็อตแล้วก็ใส่ไปตัวหนึ่งก่อน ใส่พอให้รูตึงๆนะครับแล้วก็ดูรูต่อไปเล็งให้ถูกรู ปึ๊บแล้วก็ใส่เลย เดี๋ยวเพิ่งขันแน่นทีเดียวนะครับตัวเดียวเพิ่งขันแน่นนะให้ลงสามตัวกันนะแล้วค่อยขันแน่นนะครับ ได้เสร็จแล้วก็ขันแน่นได้เลย ขันแน่นเลย อ่าแล้วเมื่อนี้ผมก็ลืมให้ดูผมก็ขันแน่นนะครับข้างล่างมันมีน็อตตัวไอตัวเมียอยู่นะครับผมเอาคีมจับแล้วก็หมุนมันก็จะแน่น เน้นให้แน่นที่สุดนะครับยิ่งปลั๊กพวกนี้ต้องแน่นเพราะบางทีเราไปนานๆเข้า มีการกระแทกมีอะไรบางทีน็อตมันคลายตัวได้ อ่ะโอเคนะครับแน่นแล้วนะ แน่น ไม่ต้องหมุนขนาดมันเกลียวหวานนะครับเพราะข้างล่างมันเป็นพลาสติกนะ แน่นเรียบร้อยเนี่ยสายโลก็จะประมาณนี้ มันคล้องไว้อย่างเงี้ยมันก็จะช่วยดึงนะมันช่วยดึงสายอยู่ เนี่ยอ่ามันนี้หลุดเฟรมแล้วเนี่ยมันก็คล้องอย่างเงี้ยมันจะช่วยดึงสายอยู่นะครับ เราก็มาใส่ในโลเลย อืมมาเราก็ใส่โลนะครับ เล็งโลเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นมีคล้ายๆพลาสติกนี่แหวนรองนะครับนี่ ระวังหายนะ มันหมุนมันได้ไม่ขูดกับตัวเหล็กนะครับ ก็ใส่ แล้วโผล่รูนี่ อ่า แล้วก็รูมันยัดลงมาได้เลย นะครับ ยัดลงไปเลย กดเอามานี่ก็หาอะไรตอกลงมานิดหนึ่งนะครับ เอาค้อนดีกว่าเอาค้อนพลาสติกนะครับช่วยตอกมันได้เข้าไปง่ายๆหน่อยค้อนพลาสติกตอก นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาม้วนสายโลเข้าไปได้เลย ม้วนจะดึงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ นะดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยดึงขึ้นมาแล้วมาม้วนผมแนะนำให้ปล่อยสายก่อนปล่อยสายให้ยาวนะครับไม่งั้นอย่างเงี้ยเราม้วนไปแล้วเราก็ปล่อยขึ้นมาอย่างเงี้ย บางทีมีโอกาสสายบิดนะครับ ถ้าจะเอาแบบ เรียบๆเนียนๆอยากให้ปล่อยสายเนี่ยม้วนเป็นวงเงี้ยเราก็ปล่อยปล่อยทางยาวไปเลยอาจจะช่วยได้นะครับ ทำให้สายไม่บิดนะนี่แค่นี้ เป็นอันเสร็จแล้วสายโลเรา เราก็จะได้สายที่มีคุณภาพนะครับโลอย่างนี้ก็อยู่ประมาณสัก ประมาณสักห้าร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเราไปซื้ออ่ะไอตัวนี้สายสามสิบเมตรนะครับมันอยู่ที่ประมาณสักพันห้าแต่เราไม่รู้คุณภาพสายแต่ถ้าเราซื้อมาประกอบเองเนี้ยเราจะได้คุณภาพสายที่ดีกว่า แต่ถ้าใครไม่อยากทำนะไม่อยากเสียเวลานะครับซื้อสำเร็จรูปได้เลย สายมีมอกไม่มีนะครับแต่อาจจะเป็นค่าไอ้แบบต่ำสุดอะ มอกต่ำสุด ค่ามาตรฐานมอกต่ำสุดนะครับ อย่างเงี้ยปะเดี๋ยวผมปล่อยสายแป๊บนึงนะผมขอเก็บสายไฟเข้าโลก่อน อ่านี่นะครับหลังจากประกอบร่างเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้ผมปล่อยสายเสร็จแล้วก็เก็บเข้าโล นี่ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ นี่ดูนะ นี่เปิดปิดได้ปกตินะครับ ใช้งานง่ายนะครับสายไฟเราก็มั่นใจได้ยี่ห้อที่เราต้องการด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ